FIFA Online สี่ New Update Legend of the Loan แอล โอ แอล Class พบกับความแข็งแกร่งจากนักเตะที่เคยถูกยืมตัวไป มหาเทพเจสซี่ลินกาโดนำทัพ โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเด้อพี่น้อง อัดคลิปนี้ตอนตีสองนะครับ เนื่องจากรอบชิงมันเลื่อนเตะไปครึ่งชั่วโมงนะ ถือโอกาสนี้ทำคลิปก่อน ดังนั้นต้นคลิปที่อัดคลิปนี้เรียลไทม์อยู่เนี่ย ผมยังไม่ทราบผู้ชนะ ค่อยไปพูดถึงผู้ชนะนะครับ เจ้ายุโรปนะฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกท้ายคลิป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน ห้า ปี สองห้าหกห้า ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่ง และสามารถคอมเมนต์ พูดคุยได้ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ว่าท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ ก็จะเป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ คลิปนี้นะครับนำข่าวมาจากผู้สืบข่าวน้อยคนมีไม่กี่คนนะครับ มีไม่ถึง ห้าหก คนน่ะ แต่ว่าเนื้อหาคัดสรรมาแล้วนะครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกครับ รายงานจากน้าซามูลลักเคิร์ตผู้สืบข่าว tier ห้าของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวไม่ใช่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ ดังนั้นสามารถฟังได้แต่ว่าก็ต้องกรองนิดหนึ่งนะครับ ฟังหูไว้หูเด้อพี่น้อง รายงานจากน้าซามวล <laughs> หลังๆมานี่โอ้โห ไม่ค่อยไหวนะฮะนะ เขาบอกว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถหากองหน้าตัวเป้าเข้ามาร่วมทีมได้ นักเตะในตำแหน่งสไตรเกอร์ที่มีข่าวก็มีอยู่ สาม คนนะครับ ดาวินนูเยส ริชาริซอน แล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู เอ็นคุนคูเนี่ยจะบอกว่าเป็นเชิงกองหน้าตัวเป้าก็ไม่ใช่ เพราะว่าแม่งเล่นได้หมดเลย ทุกตำแหน่งนะครับ ค่อนข้างออาราวนะ อย่างไรก็ตามนะครับ นาซามูลแกบอกว่าหากว่าแมนยูไม่สามารถปิดดีลคว้าตัวกองหน้า มาคัสแรชฟอร์ดอาจได้รับการทดลองครับเป็นกองหน้านะฮะในเกมอุ่นเครื่องครับช่วง pre-season นัดที่พบกับลิเวอร์พูลที่ประเทศไทย อาจจะได้เห็นแรชฟอร์ดเป็นกองหน้าตัวเป้า เมลเบิร์นวิกตอรี่คริสตัลพาเลซรวมถึงแอสตันวิลล่าซึ่งแรชชี่นะครับยังไม่ได้รับความชัดเจนโดยตรงเกี่ยวกับตำแหน่งว่าจะให้เล่นตรงไหน ส่วนตัวเขาคาดหวังจะสร้างความประทับใจให้กับเอริกเทนฮาก ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวก็หลังจากที่ทำพิธีมั่นกับแฟนสาวจะเดินทางไปที่อเมริกาเพื่อ เรียกสภาพความฟิต ก็ต้องรอดูว่ากลับมารอบนี้จะสามารถกอบกู้อาชีพของตัวเองได้หรือไม่สำหรับท่านนักการเมืองที่เตะบอลได้นิดหน่อย ดรมาคัสแรดฟอร์ด เอ็ม บี อี ข่าวต่อไปมากันที่น้าโจนาธานชลาเกอร์นะครับ ผู้สื่อข่าว tier สาม นักข่าวอิสระสายตรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรื่องของเจมส์การ์เนอร์นะครับ มีแฟนช่องทักเข้ามาถามนะ จริงๆผมก็อ่านออกคลิปไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วแต่ขออนุญาตนำมารีไซเคิลข่าวอีกรอบนึงเพื่อหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้ฟังไป ยังมีทักมาถามเรื่องเจมส์การ์เนอร์อยู่นะ อนาคตของเจมส์การ์เนอร์ครับเอริกเทนฮาก จะเรียกเขากลับมาที่แมนยูแล้วก็ให้รวมทีมนะครับฝึกซ้อมปรีซีซั่น ค่อยประเมินศักยภาพในช่วงปรีซีซั่นว่าจะใช้งานต่อหรือว่าปล่อยยืมตัวอีกรอบนึง จะดูด้วยตาตัวเองนะในช่วงปรีซีซั่น ค่อยประเมินอีกรอบนึงสำหรับเจ้าหนูเจมส์การ์เนอร์ ไม่ว่าฟอเรสจะเลื่อนชั้นหรือไม่ก็ตามอนาคตของเจสซี่ลินการ์ด ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องของค่าเหนื่อยแพงเหลือเกิน เวสต์แฮมเป็นสโมสรที่สนใจเจสซี่ลินการ์ดแต่หากว่า เรียกตัวเลขค่าเหนื่อยเท่าเดิมนะ ตามที่เคยเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ตัวเลขน่าจะเกินแสนปอนด์ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป๊ะๆเท่าไหร่นะครับเคยถูกส่งไปยืมตัวทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจแต่ถ้าเกิดเรียกค่าเหนื่อยแพงต่อให้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นเวสต์แฮมก็ไม่ไหวนะครับก็คือค่าเหนื่อยแพงก็อดย้ายนะสายข่าวทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับปฏิเสธข่าวลือที่ว่ายูเลียนทิมเบอร์ ใกล้จะปิดดีลย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่เป็นความจริง ทิมเบอร์แล้วก็ทางตัวเอเย่นนะครับรู้สึกสงบนิ่งเฉยๆนะนิ่งเงียบกับสถานการณ์ดังกล่าวณปัจจุบันไม่รู้สึกกดดันที่ต้องย้ายทีมออกจากอาแจกในช่วงซัมเมอร์นี้ยังไม่ได้มีการปิดดีลคว้าตัวยูเลียนทิมเบอร์จากอาแจกอัมสเตอร์ดัมดังนั้นข่าวที่บอกว่าปิดดีลได้แล้วก่อนหน้านี้เป็น fake news ข่าวต่อไปมาที่น้าเจคอบ tier สองเดอะการ์เดียนครับเป็นผู้สืบข่าวที่มีความน่าเชื่อถือ tier สูงมากทางฝั่งเชลซีเป็นครั้งแรกนะที่ได้อ่านออกคลิป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวว่ากำลังพิจารณายื่นข้อเสนอในการคว้าตัวเอ็นโกโลกองเต้ กองกลางนะฮะดีกรีแชมป์โลกสิบแปดปอนด์วัยสามสิบเอ็ดปีมาร่วมทีมครับ มีความกระตือรือร้นนะฮะที่จะเช็คว่า เอ็นโกโลกองเต้จะสามารถถูกขายได้ไหมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ดูเหมือนกับว่าเชลซีเนี่ย ไม่น่าจะปล่อยนะโทมัสทูเคิลนายใหญ่ของเชลซีนะครับดูเหมือนว่าอยากปล่อยทางตัวจอร์จินโญ่มากกว่าที่จะเป็นกองเต้ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเหลือสัญญาเท่ากันนะครับเพียงแค่ปีเดียวด้วยกันทั้งคู่เลย แต่เชลซีก็สามารถตัดสินใจได้หากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอที่มันเย้ายวนให้น่าปล่อยอาจจะพิจารณาปล่อยกองเต้ก็ได้ นี่เขาก็เขียนแทงกักเหมือนกันนะทางโทมัสทูเคิลทราบดีว่าเอ็นโกโลกองเต้สามารถเป็นดีลที่ขายได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็เนื่องจากสัญญาของเขา เหลือถึงปี สองพันยี่สิบสาม มันมีความเป็นไปได้ของกองเต้นะครับ ว่าจะเอาอย่างไรนะเกี่ยวกับอนาคตแต่ส่วนตัวทูเคิลอยากให้เขาอยู่ต่อจริงๆเคยมีแฟนช่องทักมาถามก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นข่าวกับแมนยู ผมจำได้ว่าพวกตระกูลเดลี่เดอะมิลเลอร์เล่น ตอนนั้นนะครับเป็นเพียงแค่ข่าวลือแต่สุดท้ายตัดภาพกลับมาปัจจุบัน เป็นข่าวจริงจนได้นะ ที่มาจาก tier สูงและสายเชลซีเขาเล่นด้วย สามารถเป็นข่าวได้กับนักเตะทุกคนบนโลกได้จริงๆเลยทีมกูเนี่ย แล้วก็มีข่าวเหมือนกันว่าเชลซีอยากได้แดนกลางคนใหม่นอกจาก กองหลัง เจ้าของเขาพร้อมทุ่มด้วย อาจจะเซ็นเข้ามาได้คนหนึ่งหรือสองคนนะครับสำหรับในตำแหน่งของกองกลาง กองเต้ก็อายุเยอะแล้ว สามสิบเอ็ด ปี ช่วงหลังมานี่ก็เจ็บบ่อย ถามผมนะถ้าเกิด มันเป็นในกรณีที่ดึงดันจะไปเอามาจะเอาให้ได้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ถ้าเกิด ท้ายตลาดแล้ว แมนยูปิดดีลได้ตัวนักเตะตำแหน่งตัวแทนป็อกบาเบอร์แปดมาได้อะ ได้แบ็กมาแล้วเสริมกองหน้าหรือว่าปีกมาแล้วแต่กลางรับตัวสกรีนยังไม่ได้สักที และเมื่อไปมองหาจากตำแหน่งอื่นนะครับ โอ้ยเขามีทีมกันหมดแล้วไม่มีใครพร้อมปล่อยเลยเนเวสไลเมอร์คาวินฟิลิปอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้สักคนและเชลซีเขาเสนอมาว่าเฮ้ยพร้อมขายนะ เอาไปใช้ก่อนไหม <laughs> เออ และแมนยูไปเซ็นมา เซ็นกองเต้มาประคองไปก่อนปีสองปี ผมก็เห็นด้วยนะเพราะสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย เมื่อเราลองไป มองย้อนนะครับทั้งฮวนมาต้าที่ไปเซ็นมาจากเชลซีเนมันยามาติด ที่ไปเซ็นมาจากเชลซี เคมีก็เข้ากันกับแมนยูเหมือนกันครับ คือไม่แป๊กแน่นอนอ่ะแต่มีอายุในการใช้งานสั้น มาต้าก็เซ็นมาในยุคของเดวิดมอย ยุคหลุยส์ฟันเกาก็เล่นได้อ่ะปีสองปีแหละ เนมันยามาติดมาปีแรกนี่โอ้โหเถื่อนมากเลยยุคมาติดเอเรล่าป็อกบาที่ได้ดับเบิลรองแชมป์อ่ะรองแชมป์พรีเมียร์ลีกรองแชมป์เอฟเอคัพปีสองพันสิบแปดเนี่ยโอ้โหมาติดมาปีแรกอย่างเถื่อน เห็นไหมครับว่า นักเตะเชลซีนะ นักเตะที่มาจากเชลซีอายุเยอะย้ายมาอยู่แมนยูเคมีมันเข้าเหมือนกัน แต่ปัญหาเลยคืออายุการใช้งานเนี่ยสั้นไง แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ผมบอกคือท้ายตลาดแล้วนะครับโอเคเชลซีเขาพร้อมปล่อยนะแมนยูไม่รู้ว่าจะไปเอาใครมาจริงๆต้องได้ตัวสกรีนน่ะไม่งั้นชิบหายแน่นอนหรือคุณจะเอาแม็กโทมิเน่เล่นน่ะ ก็คงต้อง ตามนั้นนะค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าล่าสุดมีข่าวกับเอ็นโกโลกองเต้แล้ว อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะรายงานจากลอรี่วิทเวลครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายตรงแมนยูของ The Athletic ยู เค นอกจากเรื่องดีลของเอ็นโกโลกองเต้ มีอะไรบ้างนั้นมาฟังกันเลยดีกว่าผมทำการสรุปแล้วก็แปลรวบไว้ให้แล้วนะ สะดวกแก่การรับชมและรับฟังนะครับทุกท่าน เริ่มกันที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะมีการเดินหน้านะครับในตลาดซัมเมอร์นี้ให้ความสำคัญที่ดีลกองกลางก่อนจะเสริมกองกลางมาสองคนซึ่งมันจะตรงกับรายงานของเจมส์ดักเกอร์ที่บอกว่าแมนยูต้องการกองกลางสองคน ก็คงจะเป็นนักเตะตัวแทนตำแหน่งของพอป็อกบา ที่เป็นข่าวอยู่นี่คือแฟรงกี้เดยอง เดยองเนี่ยไม่ใช่เบอร์หกตัวต่ำนะ ที่ยืนได้ด้วยตัวคนเดียว อาจจะยืนได้แต่ต้องยืนนะครับ เป็นเบอร์หกคู่ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พยายามเร่งให้บอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลแฟรงกี้เดยองให้ได้ ทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม จากการทำงานร่วมกันที่อาแจกเทนฮากเป็นคนปลุกปั้นเดยองมา เขาเห็นภาพเขามองภาพว่านี่แหละ เป็นนักเตะคนสำคัญในโปรเจกต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นอกจากนี้นะครับในลิสต์ของกองกลาง ชื่อของคาวินฟิลิป มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนจากผลประโยชน์ ความสัมพันธ์ แล้วก็ประวัติศาสตร์ทางด้านของการเมืองนะฮะ เออ แล้วก็ครอบครัวของคาวินฟิลิป รวมถึงคนรอบข้างเนี่ย ไม่ค่อยชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย มีชื่อของน้องไรด้วย การเจรจาเปิดกว้างสำหรับดีลของไร แต่เวสต์แฮมเนี่ยไม่ค่อยอยากขาย ค่อนข้างมั่นคงในการเก็บตัวไรเอาไว้ ถึงได้ตั้งราคาค่าตัวที่มันโอเวอร์ไง ร้อยล้านขึ้นเนี่ย นักเตะมันได้บอลลงดอหรือไง โอ้โห ถ้าเกิดแมนยูจะมีข่าวกับไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหากว่าปัญหากลางรับแมนยูมันไม่จบ ซัมเมอร์เนี้ยผมว่าเวสต์แฮมปล่อยรายยาก ค่าตัวแม่งแพง เชลซียังหนีเลยคุณคิดดูเอาง่ายๆ เชลซียังถอยอะ แมนซิตี้นี่ไม่เอาเลย <laughs> แมนซิตี้นี่ไปเล็งใครครับ คลิปที่แล้วที่ผมรายงานข่าวไปของน้าไอเนี่ย น้ามาตินน่ะ tier หนึ่งแมนซิตี้อ่ะ ซิตี้เขาอยากได้คาวินฟิลิป นอกจากนี้นะครับ โอเรลิยงชูอาเมนี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ได้พยายาม ทำดีลนี้ ไม่ได้สนใจชูอาเมนี่ แล้วก็ดูแล้วน้องมันไม่ได้อยากมาแมนยูก็เลย ไม่ได้ทำดีลนี้นะ ต่อไปเรื่องของงบประมาณในการเสริมทีม เขาไม่ได้บอกว่าจะมีงบประมาณในการลงตลาดเท่าไหร่ ก็มีการคาดการณ์จากความเห็นของวิทเวลนะครับ ที่เป็นไปได้นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ขึ้นอยู่ว่าจะมีการใช้งบประมาณจัดสรรปันส่วนทำข้อตกลงอย่างไร แผนงานในการลงตลาดอย่างไร ถึงได้เคยวิเคราะห์ไปไงครับว่าดีลแรกของแมนยูเนี่ยสำคัญมากๆ มันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดซื้อขายนักเตะเลยว่า จะเป็นในรูปแบบใด สมมุติว่าคุณเซ็นบิ๊กดีลเข้ามา ราคาค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ จะสามารถคาดการณ์คำนวณได้เลยว่าเหลืองบประมาณเนี่ยเท่าไหร่ แล้วจะเดินดีลอย่างไรต่อไป ดีลแรกเนี่ยสำคัญมากๆ อย่างไรก็ตามนะครับในภายหลัง วิดเวลเนี่ยบอกว่ายูไนเต็ดอาจจะมีงบให้เพิ่ม รายชื่อของนักเตะที่เตรียมตัวถูกขายในตลาดรอบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นมาซิยาว เอริกไบยี่ ฟิลโจน และอักเซลตวนเซเบ้ ส่วนในรายของดีเทนสันนะครับ มีการคาดการณ์ว่า อาจจะเป็นเพียงแค่การปล่อยยืมตัว มาซิยาวไบยี่ฟิลโจนตวนเซเบ้ ต้องลองดูว่าจะสามารถทำเงินให้กับแมนยูได้สักเท่าไหร่ ดีลของดาวินนูเยสนะครับ มีการพูดคุยกับนักเตะ โดยตรงนะ โดยผ่านจอร์จเมนเดส ดาวินนูเยสครับเคยมีเอเย่นอย่าง เอดูอาโดนะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันมานานเป็นคนอุรุกวัยเหมือนกัน แต่ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนตัวเอเย่นแต่เมนเดสมี connection ที่ดีกับแมนยู เป็นสิ่งสำคัญเป็นจุดเชื่อมโยง ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะใช้ตรงเนี้ยเป็นไม้เด็ดในการโน้มน้าวให้นูเยสย้ายมาร่วมทีม แฮร์รี่เคนครับวิดเบลบอกว่า เคยถูกตกเป็นเป้าหมายเช่นเดียวกัน เป็นเป้าหมายที่แมนยูเคยเล็งเอาไว้แต่ด้วยความที่สเปอร์ไปเตะแชมเปี้ยนลีกได้ ถ้าเกิดเลวี่ขายแฮร์รี่เคนผมบอกเลยคอนเต้ก็ไป คือยังไงก็ตามเนี่ยได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผู้จัดการทีมอนาคตของคอนเต้ชัดเจนแล้วว่าอยู่ต่อแน่นอนไม่เห็นทางที่แมนยูจะไปเอาเคนมาได้เลยครับราคาค่าตัวก็ไม่ใช่ถูกๆเกินร้อยล้านปอนด์อยู่แล้ว เผลอๆมากกว่างบประมาณที่แมนยูมีอีก <laughs> สมมุติเลวี่แม่งตั้งไว้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นี่ทำไงอะแมนยูบอกโอ้ยมีหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับมากันที่ดีลสำคัญที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังไปทำอยู่ณตอนนี้ ตั้งชื่อเรื่องนี้ว่ามหากาพย์นายเดยองกับความพยายามของบอสผมให้เป็นมหากาพย์แล้ว รายงานจากวิดเวลนั่นแหละครับ อันนี้เป็นการสรุปนะว่าสถานการณ์ไปถึงไหนแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังถึงขั้นตอนในการเจรจากับบาร์ซ่าเรื่องค่าตัวของเดยองแล้วครับณตอนนี้ น่าจะไม่มีปัญหานะเรื่องของค่าตัวคงหาทางในการเจรจากันได้ อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เตรียมแผนสำรองไว้เช่นเดียวกัน พร้อม move on ไปดีลอื่นคนอื่นในตำแหน่งนี้หากว่าดีลมันล่ม รายชื่อที่โผล่มานะครับเพิ่มเติมนะคือเอ็นโกโลกองเต้ที่เหลือสัญญาเพียงแค่สิบสองเดือน แล้วก็อย่างที่เรานะครับทำข่าวไปต้นคลิปนะที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วย ข่าวจากสายสเปนครับ นะโดมิเนตเทียสอง เอริกเทนฮากได้มีการโทรศัพท์ ไปอธิบายเกี่ยวกับโปรเจกต์และก็แผนงานรวมถึงความต้องการนะครับที่จะให้เดยองเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของผู้นำในยุคใหม่ของแมนยูไนเต็ดในที่แรกนั้นนักเตะปฏิเสธไป เพราะตัวเขาต้องการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เทนฮากไม่ยอมแพ้แล้วก็พยายามต่อไปนะครับ มีการกล่าวอ้างข้อมูลบทสนทนาที่เป็นคำมั่นสัญญาหลุดออกมาด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าไปดักฟังมาได้ไง <laughs> โปรดอย่าได้กังวลไปเลย เราจะไม่ได้ไปเตะ ยู ซี แอล แค่ปีเดียวเท่านั้นแหละ นี่เป็นการกล่าวอ้าง ซึ่งก็ต้องมาลองดูว่าจริงหรือเปล่านะ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมและรับฟัง และยึดจากข้อมูลเก่าอย่างนะเฟอร์นันโดโปโลนะครับ tier หนึ่งของสายบาร์เซโลนาโอกาสย้ายทีมของเดยองยังคงเปิดกว้างอยู่ เนื่องจากดีลนี้สามารถเพิ่ม สภาวะความคล่องทางด้านการเงินให้กับสโมสร เช่นการย้ายทีมเข้ามาของนักเตะใหม่ รวมถึงเพดานค่าเหนื่อย ถึงแม้ว่าจะดูขัดใจแฟนบอลบางส่วนไปบ้าง แต่ท่านผู้ชมครับ เอริกเทนฮากอยากได้จริงๆ และเขาเลือกจะรอนะ แต่ก็เตรียมแผนสำรองไว้แล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ยังไม่เปิดตลาดซื้อขายนักเตะเลย เปิดวันที่ สิบ มิถุนายน เดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับว่าเอริกเทนฮากจะสมหวัง ในดีลที่เขายอมใช้เวลาและต้องการมากที่สุดหรือไม่ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตา และการตัดสินใจนะครับ ครั้งสุดท้ายของแฟรงกี้เดยอง มีข่าวว่าเดยองเริ่มใจอ่อน รับฟังนะครับผมถึงแผนงานโปรเจกต์ของแมนยู ไปบ้างแล้ว ทำไงได้แหละ เทนฮากแม่งเล่นโทรมาทุกวันเลย <laughs> แล้วก็เริ่มมีชื่อของรูเบนเนเวสข่าวมาจากพวกเดลี่เมลเดี๋ยวต้องมาตามดูว่าจริงเท็จประการใด ถ้าเกิดสมมติว่า เป้าหมายที่ list เอาไว้มันไม่ได้เนี่ย อาจจะมาถึงเนเวสก็ได้ แล้วเนเวสเนี่ยโห character ตรงใจแฟนผีใจถึงพึ่งได้โปรตุกีส connection ทุกท่านครับ และแล้วการ์ตูนเรื่องนี้ก็มาถึงตอนอวสานจนได้ หลังจากที่ทีมของพระเอก ฝ่าฟัน แต่ละด่าน ลงเล่นแต่ละนัด แม่งจะตายให้ได้ ทีมไหนก็สู้ไม่ค่อยไหว แต่จะอาศัยสิ่งที่เรียกกันว่า skill พระเอก เอาตัวรอดมาได้นะฮะ ในแต่ละนัด อาศัยความยอดเยี่ยม อาศัยจังหวะ ทีเด็ดทีขาด ลูกเก๋า พลิกสถานการณ์นะครับ จ่ายตกรอบนะ พลิกเข้ารอบมาได้แบบหล่อเท่ ขออนุญาตนะครับ แสดงความยินดีกับเด็กราชันชุดขาวนะครับเรอัลมาดริด และ ArmMear ด้วยนะครับ ที่ทายถูกว่าเรอัลมาดริดนะฮะคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ หลังจากที่เราพลาดไปนะฮะแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผมทายเชลซี <laughs> ถามว่าเรอัลมาดริดเป็นทีมที่มีระบบการเล่นแข็งแกร่งมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ไหม ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าไม่ใช่ แต่มาดริดคือทีมที่ตายาก และเก๋ามากที่สุดครับในถ้วยนี้ นักเตะนะฮะในเกมนัดนี้มีระเบียบวินัย ลูกที่ยิงเข้าไปเป็นลูกล้ำหน้า แต่ก็ไม่ปล่อยให้มันมารบกวนสมาธิของตัวเอง ทุกคนมีสติ ยึดตามแผนของผู้จัดการทีมเล่นได้อย่างใจเย็น ทีโบกูตัวแม่งเหนียวมาก ถ้าไม่ใช่มัดริดที่มาเล่นรับในวันนี้ถ้าเป็นมัดริดในวันที่มาเปิดเกมรุกแรกเนี่ยเปิดหน้าแรกศพอาจจะไม่สวยก็ได้ เพราะลิเวอร์พูลครองเกมตรงกลางไว้ซะเป็นส่วนใหญ่มีโอกาสจบแต่จบไม่ได้ครับแม่งติดทีโบกูตัว กูตัวแม่งเหนียวสาดสุดท้ายท้ายสุดขอแสดงความยินดีกับเรอัลมาดริดนะครับส่วนเด็กหงนะฮะเด็กลิเวอร์พูล จากได้สี่แชมป์แต่ก็ยังได้มาถึงสองถ้วยได้มาถึงสองแชมป์ผมเชื่อว่าซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้อย่างแข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มา รัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องเย็นนี้น่าจะมีไลฟ์สด น่าจะมีไลฟ์สดนะ หรือไม่ก็วันจันทร์แต่น่าจะเป็นน่าจะเป็นวันนี้นะผมน่าจะมาช่วงเย็นๆนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะ ถึงหลังเกมแล้วก็ตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนเดิมสามารถคอมเมนต์พูดคุย ด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ